สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Film Channel TV กับเกม Dragonball Z Dokkan Battle นะพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาทดสอบกับโงกุลนะครับโงกุลเปลี่ยนร่างที่ได้รับการ EZA หลังไมค์ไปแล้วนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาลองทดสอบกันในด่าน Super Battle Road นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บ เจ้าราดิสก่อนเลยแล้วกัน
หมดแล้ว
อุ้มเอาไปล้านนะฮะ บาดักนะครับ โดนซัดที่ทำไม่ตายนะครับผมจ่าเอ็นสตรอมของนัปปะโดนไปแสนนึงพยายามจะโนไอเทมนะฮะ โอ้ย ซัพพอร์ตเมมโมรี่ทำงาน ต่อไปเดี๋ยวเอาโงกุล Ultra Instinct ครับก็มาหลบนะฮะ เก็บเจ้าเบจิต้าก่อนเลยแล้วกัน ต่อไปจะเป็นเจ้า ราดิสนะฮะ เก็บไปเลย นิดหน่อยครับผม ของคุณ Ultra Instinct ครับระดับ LR Perfect Instinct Critical ครับผม เอาอีก Critical เข้าไป1,800,000นะครับ เรียบร้อย KO เข้าไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาในจุดที่2นะครับ โอเคมาแล้วนะครับกับโงกุน เปลี่ยนร่างนะครับที่ได้รับการ EZA มาแล้วนะครับผม เก็บไปทีละตัวนะครับ ต้น3.9 ล้านนะเกือบ3 ล้าน พลังคลื่นเตา เอาอีกครับ ใช้ Active Skill ได้เลยนะครับบาดัก มีข้อดีก็คือเมื่อเจอกับฟรีเซอร์เนี่ยหรือว่า ตระกูลฟรีเซอร์เนี่ย Active Skill ก็จะทำงานทันที15,000
เอาไว้ตรงนี้
Critical เข้าไป ซัดด้วยท่าธรรมดา KO ไปเลยครับผม ต่อไปเป็นจุดที่3นะครับ เรามาเจอกับมนุษย์แปลง
พลังขี้เต่า
หมายเลข13นะครับ13 14 15วนไป จะเก็บตัว
พ่อหนูพลังขี้เต่าเหรอ
ไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วกัน โอ้ย 30,000 30,000
แมวดุ ก่อนตักหน่อย เอาไว้ลอยเอาสู้ที่ยังกันนี้
มีตัวน้อยเข้ามาแจมด้วยนะครับ ทุกคลิปเลย
จ้าเอ๋
<laughs>
จ้าเอ
เอาละครับ
๋ จ้าเอ๋ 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 จ้าเอ๋
เละ <laughs>
นี่กาบู
ไปถึง All Blast โอเค เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ กับโงกุลนะเป็นซูเปอร์ไซย่า2นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบพลังตั้งต้นนะครับ ว่าจะอัพได้เท่าไหร่3 ล้านครับผม Critical KO นะครับ ต่อไปเป็นจุดที่ 4 เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะต้องเจอกับ โบแจ็คแล้วก็บรรดาสมุนของโบแจ็คนั่นเอง เก็บโบแจ็คก่อนเลยก็แล้วกัน ลบชึบ ลบชึบนี่ สุด Ultra Super Attack ทำงาน Supreme คาเมฮาเมฮา critical 3 ล้านลบอีกแล้ว ลบอีกแล้ว LR โกฮังซูเปอร์ไซย่า2นะครับเอ้ย ยังไม่ได้เป็นซูเปอร์ไซย่า2 <laughs> พูดผิด มา เดี๋ยวก่อน ให้เจ้านี่ เก็บมันไปเลย เดี๋ยวอีกสักครู่โดคังโหมดก็จะทำงานแล้วนะครับ ตายไป 2,900,000 ครับ Goku เปลี่ยนร่างตัวนี้ผมก็ได้รับการ ปลดล็อกเส้นทางจนครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา EZA หรืออะไรก็สบายหน่อย คลิกข้อเข้าไป โอเค ตัวคังโหมดก็เริ่มจะทำงานแล้วนะครับ โอเค ตัวคังโหมดทำงาน
Time to get serious. Gonna go all out.
ฝากด้วยนะครับ Goku อัลตร้าอินสติ้ง ชึบ วิ่งเข้าไป เขา ตุยท้องเข้าไป จริงๆต้องเรียกอัปเปอร์คัตก็ได้นะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการทดสอบของ Goku EZA ของ Goku EZA เปลี่ยนร่าง ถ้ายังไม่ถูกใจยังไม่จุใจแล้วก็ ไว้คลิปหน้าจะมีอะไรที่จุใจกว่านี้แน่นอนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่ ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ ดราก้อนบอลแซด Dokkan Battle นะครับผม
บายบา
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ย กดไลค์ใช่กดแชร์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  ไลค์ไลค์ไลค์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย